ก็ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมา นี่ครับ มาวิธีการเล่นเปิดเซิร์ฟกับเพื่อนโดยใช้แอปนี้ นี่แอปนี้แอปดาบคู่เนี่ย โอเคก็โหลดได้ใน Play Store เลย พอโหลดไปแล้วก็ เข้าไปนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวครับ สักครู่ ขอเวลาหน่อยนะ ขอล้างอันนี้ก่อนแป๊บนึงครับ โอเคนะ ก็เข้าไปเลย จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกปิงน้อยสุดก็นี่เลย อย่างนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ถ้าเราจะเปิดเล่นกับเพื่อนแล้วก็ต้องกดนู่น มุมขวาบนครับ แล้วกดที่รูปนี่ นี่กดรูปนี้รูปเป็นรูปคนนะครับ แล้วก็ให้ล็อกอินครับ มันก็มีล็อกอินกับ Facebook ล็อกอินกับ Twitter แล้วก็ล็อกอินกับ Google ผมจะล็อกอินกับ Google แล้วกันนะ มันง่ายสุดแล้ว ก็นี่ครับเลือกบัญชีเลย ล็อกอินเสร็จแล้วครับ แล้วถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนเราก็นี่ไงกดที่ตัวบวกเนี่ย ด้านล่างนี่ครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็เลือกอันนี้ไม่ใช่ครับ อันที่สองนะครับช่องที่สอง แล้วก็เลือกโลกเราเลยแล้วผมมีโลกเดียวครับผม แล้วนี่ครับก็พิมพ์นะครับว่าชื่อ เซิร์ฟจะชื่ออะไรนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็น Survival อะไรเลือกหรือว่าเป็นโหมด Survival PVP อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เลือกจำนวนคนครับ ก็อย่างมากก็6คน อันนี้ก็ Survival Mode หรือ City Mode ก็แล้วแต่เลย แล้วนี่ก็ใส่รหัสให้คนที่รู้รหัสเท่านั้นที่จะเข้าได้นะครับ พอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดนี้ครับ นี่ อะไรเนี่ย กดสีเขียวนี้เลย โอเค ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้ว ก็เหมือนเดิมครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วย ก็วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ